วันนี้มาแซ่บๆด้วยกันค่ะ อันนี้เอาะปลาด้วยจ้ะเด้อ ภาษาโคราชบ้านยายสนเรียกเอาะจ้ะทำไมถึงบอกว่าเอาะไม่ใส่น้ำนั่นเองเอาปลาใส่เอาเครื่องปรุงใส่ค่ะ
คุณตาบอกว่าลองไปไป ลองขี่โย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 
Ui se. Tämä jarru, etujarru toimii vaan, takajarru ei kunnolla pidä ennen kuin tekee enemmän remonttia.
โยคุณตาแกดู แกเช็ครถให้
Näin ei juosta.
จักรยานไปทำงาน ที่ไปเอามาจากบ้านน้องมนนั่นแหละจ้ะ เดี๋ยวไปลองรถก่อนเด้อจ้ะ มีอะไรเราก็ซ่อมใช้กันเด้อน้องจ้ะ คันเก่ามันสูง มันสูงมากเลยมัน เวลาลงเนินน่ะ มันเป็นเบรกกับเท้าแล้วทีนี้มัน จะล่ม Hienosti.
Vieläkö ei se en.
Minä sanon hieno. Terve.
Satulat on liian korkealla kuin.
Niin, no se pitää laittaa alemmas.
เอ้ย lyhyt ihminen. บอกคนเตี้ย ขอบคุณน้องมนนะจ๊ะ อันนี้เป็นจักรยานน้อง มน
Tämä on liian alhaalla.
อืม เออะไร ก็ตัวมันมันต้องระดับเอวสะโพกเราเนาะ มันถึงจะพอดีเรา คันเก่าอันของอาเนี่ยเคียงเอวนี่ เวลาขึ้นเนินขึ้นมอขึ้นโคกโอ้ยพี่น้องเอ้ยใช้ปลายเท้า ดันขึ้นมอก็ไม่ไหว
No niin. Kokeile nyt.
สำหรับพี่น้องที่ได้เข้าไปดูไลฟ์สดเด้อยายสนเนี่ยไลฟ์สดที่ว่าไปเอานี่เลยค่ะ ตอนกลับมาเกือบถิ่มแขวพี่น้องเอ้ยคุณตาพาขับรถไอ้นั่น ผ่าไฟแดง อุ้ย แมง เดี๋ยว <laughs> ขึ้นได้ไหม เออค่อยยังชั่วมันเป็นแบบนี้ นี่ล่ะ นี่นี่เลยจ้ะ อุ้ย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 
No niin, sillä ajaa.
คันนั่นจะลงแบบนี้ก็ลงไม่ได้ เพราะว่าบันไดนี่มันข้าง
Sillä ajaa vielä.
มันเป็นเบรกที่บันได
Sillä ajaa niin kauan, kun se on uudet jarrupalat tuolla, pitää oikaista tuo.
เดี๋ยว ไอ้เบรกเบรกหลังมันเสียเบรกได้แต่เบรกหน้ามัน ลงมอสูงสูงใจ หัวขมำ
Ei sitä saa kuntoon ennen tuota jarrua, ennen kuin ostaa uuden palan.
อืมแกต้องซื้อซื้อทั้งชุดแกบอกต้องซื้อทั้งชุด เบรกหลัง มีแต่เบรกหน้าอันนี้ก็ยังดีค่ะยังดีกว่าเราไปซื้อใหม่ ขอบคุณน้องมนต์นะจ๊ะ
No niin, hyvä.
นี่แหละค่ะ เราก็จะอยู่กันแบบนี้แหละ ตามภาษาของคน <laughs> บ้านนอกบ้านนอกเนาะพี่น้องเนาะ ดู วันนี้มาแซ่บๆด้วยกันค่ะ อันนี้เอาะปลาด้วยจ้ะเด้อ ภาษาโคราชบ้านยายสนเรียกเอาะจ้ะทำไมถึงบอกว่าเอาะไม่ใส่น้ำนั่นเอง เอาปลาใส่ เอาเครื่องปรุงใส่ค่ะ ล้างปลาใส่แล้วก็เปิดไฟพอเดือดแล้วก็ตั้งไฟเบาๆ พอเขาจะสุกอย่าไปคนนะคะ อันนี้อย่าไปคนค่ะ ใช้เขาเรียกว่ากระเต็ดเอาค่ะ หรือว่าซิดนะคะ ภาษาอีสานซิดเอาซิดเอานั่นแหละจ้ะ อืม กระเต็ดให้มันขึ้นข้างล่างขึ้นไปข้างบน ปลามันไม่เละนั่นเองค่ะ ก็เป็นตัวอยู่แบบนี้ ข้าวพร้อมแล้วจ้า ข้าวก็สุกแล้ว นี่ค่ะ ข้าวร้อนๆ เดี๋ยวมากินด้วยกันค่ะ มารับประทานด้วยกัน แล้วไปชมบรรยากาศอื่นต่อค่ะ ฝากเข้าชมคลิปตักปลาด้วยนะคะ ข้าวสวยร้อนๆจ้า กินตามมีตามเกิดเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตเอามือกินเด้อจ้ะเด้อ จับกินเอา ปลาตัวเล็กแบบนี้ สามารถกินได้ทั้งก้างทั้งกระดูกทั้งหัวทั้งหางไหม กินได้ค่ะ เพราะว่าขี้ปลามันไม่ขมเนาะค่ะเนาะ กินได้แต่ยายสนจะหลีกเลี่ยงเด้อพี่น้องเด้อ ก็อย่าว่ากัน ทำไมถึงบอกว่าหลีกเลี่ยง มาอตตะแกสิละ เอสัวโกโกนะ หลีกเลี่ยงอะไรเพราะว่ากระดูกปลาเขามีแคลเซียมเยอะนั่นเองค่ะ อันนี้ก็พริก <laughs> นี่แหละค่ะ อยู่ที่นี่ กินเหลือก็แช่ตู้เย็นเอาไว้ ไม่ใช่ว่าจะเอาไปทิ้ง วันหลังก็มากินใหม่ เดี๋ยวพูดยังไม่จบ ทำไมยายสนถึงไม่ไม่กินไอ้ ไอ้กระดูกปลาก้างปลา เพราะว่าทุกคนก็บอกว่ากินปลาเล็กปลาน้อยแคลเซียมเยอะ ใช่ค่ะ ถูกต้อง แต่ทีนี้ยายสนมีปัญหาคือว่า ปีนั้นเอาปลาไว้ไม่รู้ว่ามันจะเกิดตั้งแต่เมื่อไหร่เนาะ เอาปลาไว้สี่ถัง แล้วก็ทอดกรอบๆ โอ้ยกิน อร่อยอร่อยอ่ะ ทีนี้ก็เกิดอาการ เจ็บท้องเจ็บไส้ขึ้นมาในภายหลัง มันสะสมมากค่ะ กินมาสะสม สามปีสี่ปีห้าปีให้หลังมาก็เลยเป็นถุงน้ำดีอักเสบ ไปหาหมอหมอก็บอกว่ามันมีหลาย หลายสาเหตุที่จะทำให้เป็นเนี่ย นิ่วในถุงน้ำดี เดี๋ยวกินก่อนเด้อ ถ้าเรากินอันนี้เกินประมาณก็เป็นจ้ะ ถ้าแคลเซียมเยอะเกินประมาณก็ทำให้เป็นได้ยายสนก็เลยหลีกเลี่ยง เพราะอะไรเพราะว่ายายสนไอ้ตัดถุงน้ำดีออกไปแล้วไม่มีถุงน้ำดีกับเขานั่นเองค่ะ แต่มันเหลือท่อน้ำดียังเหลืออยู่ เพราะว่าผ่าตัดสมัยใหม่เขา เขาใช้วิธีเจาะเนาะไม่ได้ผ่า ไม่ได้ผ่ายาวตรงเอาท่อน้ำดีออกไปด้วยอะไรอย่างกันเนี้ย หมอบอกว่าท่อน้ำดียังอยู่นะให้ ระมัดระวังตัวเองด้วยเดี๋ยวมันจะโป่งพองขึ้นมาอันตรายอีก ก็เลยหลีกเลี่ยงค่ะก็มาเล่าสู่กันฟังเด้อพี่น้องจ๋า ก็มีประโยชน์มั่งไม่มีประโยชน์มั่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายด้วยค่ะ
รถไฟกำลังมาจ้ะ เป็นขบวนสินค้า ยาวมาก บ๊ายบาย รถไฟไปแล้วจ้ะ